สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปิยสิทธิ์ คำแพงครับ ชื่อเล่นชื่อน้องจูเนียร์อยู่โรงเรียนบ้านดู่ครับ สพป.พะเยาเขตสองครับ วันนี้ผมจะพามาดูสิ่งที่ผมสนใจในหมู่บ้านครับ ตามมาดูกันเลยครับ นี่คือสิ่งที่ผมชอบครับ
ทำไมผมถึงสนใจและชอบในก้อนหินครับ
ผมชอบมาเล่นน้ำที่นี่ครับ และผมเจอก้อนหินมากมาย มันมีหลายสีรูปร่างแบนๆ
ผมเคยเห็นหินแบบนี้ที่ไหนอีกครับ
ในสวนหย่อมที่โรงเรียนครับ
แล้วเขาใช้หินทำอะไรในสวนหย่อมคะ
ตกแต่งให้สวยงามครับ เอ๊ะหินนี้เอาไปทำอะไรมา ไปดูกัน ผมหาข้อมูลในโทรศัพท์มือถือให้ช่วยผมหาข้อมูลสิ่งที่ผมสนใจ พบว่าหินที่ผมสนใจคือหินกรวดแม่น้ำ เกิดจากขวานทรายมาทับถมกัน เมื่อถูกพัดตามน้ำเกิดการเสียดสีกะเทาะกันทำให้มีลักษณะกลมบนไม่บาดเท้า นิยมนำมาใช้ก่อสร้าง ทำถนน ตกแต่ง ทำเครื่องกรองน้ำ รู้แล้วเราจะเอาก้อนหินไปทำอะไรกัน อุปกรณ์ของเรามี ปืนกาว ไส้ปืนกาว ก้อนหิน แผ่นไม้ มาเริ่มกันเลยครับ แผ่นหน้าเท้าเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้กันครับ เป็นยังไงบ้างครับ
สุดยอดเนี่ยสุดยอด
เป็นยังไงบ้างครับ
สุดยอดครับ
อาจารย์ใช้งานแผ่นนวดเท้าของคนในหมู่บ้านสิบคน พบว่าใช้ได้ดีเจ็ดคน พอใช้อีกสามคน วันนี้เรานำแผ่นนวดเท้ามา มาให้เพื่อนลองใช้กันครับ แผ่นนวดเท้าอันนี้ทำมาจากหินในแม่น้ำหมู่บ้านผมครับ มามามาใช้กันครับ ขอให้เพื่อนๆมาให้คะแนนผลงานของผมหน่อยครับ การลงคะแนนของเพื่อนในห้องพบว่า ชอบผลงานมาก สิบเก้า คน ชอบผลงานปานกลาง เจ็ด คน ชอบชอบผลงานน้อย หนึ่ง คน สรุปหินกรวดแม่น้ำนำมาทำเป็นแผ่นนวดเท้าได้ครับ ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบาย